Petcha Grab a Bite สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะ y.o.u หมูกระทะบุฟเฟ่ต์ในราคา 179 บาท เปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงตี2นะคะ 179 บาทไม่จำกัดเวลา เป็นลายอาหารนะคะ มีผักหลากหลายชนิดเลย เต้าหู้ชีสปูอัดหมูเด้งนะคะ และก็จะมีหมูนุ่มนะคะ แล้วก็จะมีหมูพริกไทยดำของเขาเยอะมาก เราสามารถตักได้ทุกอย่างเลยโดยไม่จำกัดเวลานะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาก็จะมีส้มตำให้เราได้ตำด้วยนะ และตรงนี้จะเป็นลายอาหารพวกของทอดนะคะ ไส้กรอกทอด ยำ ผัดมาม่านะคะ แล้วก็บะหมี่หยกนะคะ มีข้าวผัดด้วย อันนี้มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะทุกคน สำหรับร้าน y.o.u หมูกระทะ 179 นะคะ จะอยู่ที่รัชดาซอย 7 จ้า ที่ชอบนะคะ ปิ้งย่างหมูกระทะเนี่ยมาทานได้เลยไม่จำกัดเวลา พนักงานมาเติมน้ำซุปแล้วพร้อมกินจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า หมูไก่นะจ้า ใส่ไปเลยผักรวมใส่ไปเลยจ้า นี่ก็เป็นของทานเล่นนะคะ ว้าว ของชอบเลย น้ำจิ้มเขาก็จะมี2แบบนะคะ คือแบบว่าจะบอกว่าน้ำจิ้มคือเด็ดมาก ต้องมาลอง สักพักก็รู้สึกอิ่มและเขาก็จะมีขนมหวานให้เราด้วยนะ เราสามารถไปทำขนมหวานเองได้เลยนะคะ เป็นน้ำแข็งใสนะ ท็อปปิ้งเยอะมาก ดูสิ มีวุ้นมะพร้าว เฉาก๊วย ขนมปัง เยอะมากเลย ขนมหวานดูดี ตักไปเลยจ้า ตักยั่วๆไปเลยจ้า ฟรุตสลัด เฉาก๊วย ตักเองไปเลยหวานๆ ทิมกรอบ มีมันเชื่อมด้วยนะ ชอบเลยจ้ะ ขนมปังใบเตย ของชอบฉันเลย ตักเยอะๆ ตักไปเลยจ้า เอามาใส่น้ำแข็งด้วยตัวเองเลยจ้า กดเข้าไป น้ำแข็งใสได้มาแล้ว ช่ำๆของหวานหวานมากจ้า ใส่กินกันนะทุกคน 179 บาทไม่จำกัดเวลา 5 โมงถึงตี2ท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กับช่อง Petcha Grab a Bite ด้วยจ้า บ๊ายบาย